เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนากันนะคะ ธกสโอนเงินตามโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด เป็นรอบที่ แปด ให้กับเกษตรกรอีก หนึ่งจุดห้า หมื่นครัวเรือน เป็นเงินกว่า เก้าสิบ ล้านบาทระบุ อุ้มชาวนาแล้วกว่า สี่จุดหกหก ล้านครัวเรือน และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะคะได้อัปเดตว่าธกสได้โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเป็นมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรอบที่ แปด แล้วนะคะ โดยโอนเงินให้แก่เกษตรกรอีกจำนวน หนึ่งจุดห้า หมื่นครัวเรือน เป็นเงินกว่า เก้าสิบ ล้านบาทในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท ทั้งนี้เป้าหมายเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดยธกสก็ได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงไปแล้วนะคะจำนวน เจ็ด รอบด้วยกันรอบที่หนึ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่สอง เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่สาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่สี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ห้า เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่หก เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่เจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรอบที่แปด โอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันนี้นะคะ สามารถให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้แล้วทั้งสิ้น สี่จุดหกหก ล้านครัวเรือน เป็นเงินกว่า ห้าหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ บี เอ เอ ซี Connect ทาง ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ด้วย หรือผ่านทางเว็บไซต์ของธกสนะคะ อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนให้พี่น้องชาวนาแล้วรอบที่แปด เก้าสิบ ล้านบาทนะคะ สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้แล้วกว่า สี่จุดหกหก ล้านครัวเรือน อัปเดต ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด